หันธรรมยังชยาปริตังภาณามเส มหาการุณิโกนาโทหิตายาสภปานังปูเรตวารามีสภปาตโตสัมโพธิมัวตะมังเอเตนาสจาวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทิว วาทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมามงคะเละอปราชิตะปัลลังเกสีเสปะทวิปโปคะเลอภิเ,เสเกีสัพพุทธานังอาคาปตปัวปโมทติสุนาขคาตังสุมังคลงปปังสุปาพาตั้งสุห ทีตั้งสุขนโนสุโมโหโตัวจะสุยตรรมพรหมจารสุปัทาขีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัาขีนังปาังปาขีนังมโนกรรมมังปเนียเทเต,เตปัาขีนาปัาขีนานิกตะวานลพันตเท 「あたけね ภาวะตุสาขะมังคะลังราคันตุสาพะเทวตาสาพะพุทธานุภาเวนัสธาโสติภาวันตุเตภาวะตุสาพะมังคะลังราคันตุสาพะเทวตาสาพธรธมานุภาเวนัสธาโสติภาวันตุเต,ต,าพพตาพพเภา,ะาวะ ตุสามังคลังราคันตุสาพเทวตาสาภสังฆานนภาเวนสธทาสทเทหวันตุเต